ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่20ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก367 480ครับเลขล่างก็ออก74เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดที่ผ่านมาก็เสียดายพี่น้อง จับคู่หลุดนะครับเนาะ นี่นะครับ วันจันทร์ที่20ตุลาคม2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง เน้นที่4 4กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่40 41 42นี่พี่น้องบ้านนี้0กับ40 50 60ออก80นะครับ จับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 2 กับ 3นะครับ ครับ2กับ3เน้นที่2นะครับ02 92 82นะครับ03 93 83นะครับ04 94 84นะครับ ครับ ปูเน้นที่2เนาะพี่น้อง 02 92 82นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ หลัก2หลัก3หลัก4เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่22ตุลาคม2568ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่2ครับ02 92 82 03 93 83 04 94 84เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็เสเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา22ตุลาคม68 2กับ3เน้นที่2ครับ02 92 82 03 93 83 04 94 84ครับสูตรใหม่นะครับเนาะเอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม